โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งสองอย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม gaz0k นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Dawn of Aurora นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว Roleplay Survival เอาตัวรอดนะครับผมซึ่งเปิดใหม่ใน Roblox เลยนะครับผมซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะมากๆภายในเกมนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเกมเบื้องต้นสอนเล่น แล้วก็สอนทำ quest เบื้องต้นทั้งหมดในเกมที่เปิดเข้ามาในตอนนี้นะครับผมโอเคงั้นมาเริ่มแนะนำเกมกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเกม Dawn of Aurora เนี่ยจะแบ่งเป็นบทบาทจะแบ่งเป็นด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหกอย่างนะครับผมทุกสายเนี่ยจะเริ่มจาก Outsider ทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับผมซึ่ง Outsider นะครับผมก็อารมณ์ประมาณแบบผู้เอาชีวิตรอดนะครับผมซึ่งผมขออธิบายก่อนแล้วกันว่า หลักๆของเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องก็คือโลกนะครับผมมาตกอยู่ในแบบเอ่อแบบตกอยู่ในแบบว่าสภาวะแบบว่าโลกจะมีโรคระบาดภายในเมืองประมาณนี้นะครับผมเป็นทั้งโลกเนี่ยแบบติดเชื้อระบาดเป็นกลายพันธุ์กันประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดจากพวกซอมบี้ mutant ต่างๆ แล้วก็เอาชีวิตรอดจากคนที่แบบเป็นโจรมาปล้นเราประมาณนี้นะครับผมโอเคซึ่ง Outsider อ่ะเรากลับมาเรื่อง Outsider นะครับ Outsider เนี่ยถ้าให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยคือผู้เอาชีวิตรอดหรือว่าผู้เหลือรอดนั่นเองนะครับผมซึ่ง Outsider นะครับผมสามารถปีกย่อยปีกได้สองทางนะครับผมซึ่งทางที่หนึ่งคือทางที่ดีนะครับทางที่ดีเนี่ยคือเป็น Citizen นะครับผม Citizen เนี่ยคือคนในเมืองนะครับผมซึ่งจะมี Fear นะครับผมซึ่งเป็นทหารคอยปกป้องนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นทหารแบบว่าเป็นคนในเมืองประมาณนี้นะครับซึ่ง Outsider เนี่ยจะสามารถเป็น Citizen ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นเป็น Citizen ได้เลยต่อเมื่อมี rep ถึงร้อยนะครับผมซึ่ง rep เนี่ยคือค่าความดีนั่นเองนะครับโอเค แล้วก็อีกสายหนึ่งคือสายแห่งคนชั่วนั่นเองนะครับผมซึ่งสายคนชั่วเนี่ยเมื่อ Outsider นะครับผมไปทำการยิง Fear หรือว่าเป็นทหารหรือว่าตำรวจประมาณนี้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ย rep เนี่ยจะลบติดลบจะสามารถกลายเป็น criminal หรือว่าเป็นผู้ร้ายได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ criminal เนี่ยสามารถต่อยอดทำความชั่วเรื่อยๆก็จนกลายเป็น resistance ได้หรือว่าเป็นแบบอาชญากรรมประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบหัวโจกประมาณนี้แหละถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ prisoner เนี่ยก็คือคนที่โดนจับหรือว่าพวกแบบ resistance พวก criminal ที่แบบโดน Fear เนี่ยจับตัวไปนะครับผมอ่ะแล้ว Fear เนี่ยคืออะไรนะครับผม Fear ก็คือถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆคือ Fear เนี่ยคือตำรวจนะครับผมหรือว่าทหารที่คอยปกป้อง citizen แล้วก็ปกป้องความสงบสุขภายในเมืองหลักๆนะครับผมอ่ะแล้วเมืองหลักเนี่ยคือเมืองไหนนะครับคือเมืองหลักก็คือเมืองออโรราหรือว่าเมืองหลวงหลักๆในเกมนั่นเองนะครับผม อ่าตรงนี้คือเมืองออโรรานะครับผมซึ่งเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะดูดีมากกว่าเมืองที่อยู่ตอนนี้นะครับผมซึ่งเมืองที่อยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเมืองหลักๆของเอ่อ Outsider แล้วก็นี่คือ Resistance ตรงนี้คือถ้าสมมติถ้าแบบเป็นคนที่แบบว่า มีเล็บร้อยเป็น Resistance แล้วก็จะมาเป็นทำงานอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะหลักๆคือเราเริ่มต้นจาก Outsider ทุกสายนั่นแหละนะครับหรือว่าใครจะเล่นเป็น Fear ก็ได้นะครับผมซึ่งจริงๆมันอ่านว่า F E A R มันเป็นหน่วยงานในเกมแต่ว่าผมขอเรียกว่า Fear เพื่อเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ โอเคมาประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่น Outsider แหละมันมีให้เล่นมากกว่า Fear เยอะแยะนะครับผม โอเคแล้วหน้าที่ของ Outsider หลักๆเนี่ยคืออะไรครับผมคือหาเงินหาของแล้วก็หาปืนเพื่อปกป้องตัวเองจากซอมบี้แล้วก็พวก criminal นั่นเองนะครับผม โอเคมาซึ่งผมจะแนะนำก่อนแล้วกันว่าในเมืองนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไปทำ quest เบื้องต้นกันนะครับ ซึ่ง รถเนี่ยสามารถหาจากไหนนะครับผมรถสามารถซื้อได้จากคนที่ชื่อว่าดิซี่นั่นเองนะครับดิซี่ก็จะทำการขายรถต่างๆภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมซึ่งจะเห็นหน้าต่างขวาบนที่เขียนว่า restock นะครับผมนั่นคือการรีหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง restock ประมาณสักประมาณสักทุกๆสิบนาทีแล้วมั้งจะ restock หนึ่งครั้งคือเปลี่ยนของไปเรื่อยๆในร้านค้านั้นๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสามารถซื้อรถมาขับได้นะครับโอเคแล้วก็จะมีรถฟรีตรงนี้ด้วยนะครับผมสามารถมาเอารถฟรีไปได้นะครับโอเค โอเคนะครับผมตรง เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Vestal ตรงนี้นะครับผมจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ทำการขายพวกพลั่วพวกจอบพวกไฟฉายในการที่จะเข้าเหมืองไปหาของหาแร่มาขายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยพูดเกี่ยวกับแร่อีกครั้งหนึ่งตอน quest แล้วกันนะครับ ร้านนี้กันช็อปร้านนี้คือจะขายพวกปืนต่างๆเพื่อปกป้องตัวเรานั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งปืนพวกนี้เนี่ยพวก Fear ไม่สามารถที่จะฆ่าเราได้เพราะว่าเราเนี่ยเป็น Outsider คือไม่มีความผิดนั่นเองนะครับ ก็มีปืนต่างๆและปืนแต่ละชนิดก็จะใช้กระสุนแตกต่างกันไปด้วยนะครับผม วิธีการเช็คก็คือว่าปืนที่ใช้กระสุนอะไรเราให้เรานะครับผมทำการถือปืนขึ้นมานะฮะแล้วก็สังเกตขวาล่างจะมีรูปเอ่อไอคอนไอคอน ไอคอนกระสุนอยู่ก็สามารถนำไปซื้อให้ตรงได้นะฮะนั่นเองนะครับผม เป็นคลินิกนะครับผมหรือว่าโรงพยาบาลนั่นแหละนะครับซึ่งในคลินิกก็จะมีพวกขายเป็นพวกเกราะพวกยา buff ต่างๆยาเพิ่มเลือดต่างๆนานานะครับผมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคือ shield นะครับผม shield คืออะไรนะครับสังเกตตรงขวาล่างตัวละครนะครับผมจะมีหลอด เอช พี แล้วก็หลอด shield อยู่นั่นเองนะครับ ก็คืออารมณ์แบบเกราะอะไรครับผมทำให้เราตายยากขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพวก med kit เพื่อเพิ่มเลือดต่างๆนี่นะครับผม heal เจ็ดสิบห้ามานี้นะครับแล้วก็มีพวก painkiller นะครับผมเพิ่ม power นะครับผมแล้วก็เพิ่มความอึดนั่นเองนะครับ ก็จะมีผู้หญิงตรงนี้นะครับผมขายของต่างๆอยู่ก็จะมีพวกแบบเอ่อ Bloxy Cola เป็นแบบว่าพวกแบบเพิ่มเลือดเพิ่ม energy ต่างๆนะครับผมพวกพิซซ่าเบอร์เกอร์ต่างๆนะก็ลองมาซื้อกันได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่จะเล่นสายมืดหรือว่าสายผู้ก่อการร้ายหรือว่าสายโจรนั่นแหละครับ คือตรงนี้เป็นตลาดมืดนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่นะครับผมก็จะขายพวกแบบว่าขาย hacking device เพื่อลักลอบเข้าไปในเมืองออร่าโดยไม่ผ่านการตรวจสอบจากเฟียหรือว่าซื้อ ซี โฟร์ เพื่อไประเบิดเพื่อปล้น เพื่อปล้นหรือว่าเพื่อลักลอบเข้าไปในเมืองนะครับผมเกมนี้สามารถปล้นธนาคารได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้สามารถตกแต่งตัวละครได้ซึ่งมันจะไม่ผลกับเกมนะครับผมจะไม่จะไม่ช่วยอะไรนั่นเองนะครับ แต่งเพื่อความเท่นะฮะผมเนี่ยใส่หน้ากากดาร์ธเวเดอร์มาก็เท่ดีนะฮะ อ่านี่คือร้านขายของนะครับ ก็จะมีขายของต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ พวกเสื้อพวกประดับต่างๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม โอเคมาเราพูดถึงเรื่อง quest กันดีกว่านะครับผมหลายๆคนอาจจะทำ quest ไม่ถูกทำ quest ไม่ได้ตอนเริ่มต้น ผมก็จะมาเป็นไกด์ให้ได้กันนะครับในคลิปนี้โอเค ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะมี quest board ขึ้นตรงนี้นะครับผมอ่ะ อ่ะ quest board ตรงนี้นะครับผมเรากดเข้าไปเพื่อคุยนะครับก็จะมี quest ให้เราทำนะครับผมหลักๆก็จะมีอยู่สาม quest หลักๆนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ทำ mutant กับ mining ก่อนแล้วกันซึ่ง quest นี้เนี่ยมันทำได้ครับผม แต่ว่าเราก็ต้องไปนี่นะครับ คือเราจะต้องเข้าไปเป็นเข้าไปเป็นออโรราหรือว่าเป็น citizen หรือว่าเป็นคนในเมืองก่อนนะครับผมซึ่งผมขอยกไปคลิปต่อไปแล้วกัน ถ้าเกมนี้มันฮิตขึ้นมานะครับผมคือคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปแนะนำเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็แนะนำให้ทำสอง quest นี้คือ quest Mutant Combat แล้วก็ Mining นะครับผมอ่ะวิธีการทำ quest ก็คือถ้าเรากดเข้าไปที่ quest แล้วก็กด Start Job ตรงนี้นะครับผมปุ่มเขียวๆนะครับ เมื่อเรากดเสร็จนะครับผม เอ่อเมื่อเรากดเสร็จนะครับผมเขาจะให้เราเนี่ยไปคุยกับเอ่อดอลลี่หรือว่าคนที่ร้านขายปืนตรงนี้นะครับ ให้เราเดินการเดินไปครับ อ่าก็คือหลังจากที่เราเดินไปตรงนี้ใช่ไหมผมก็ไปคุยกับแดลี่ฮะไปคุยครับผมอ่ะคุย ซึ่งเมื่อคุยเสร็จนะครับผมเอ่อแดลี่เนี่ยเขาจะ เขาจะให้ปืนเรามานะครับผมให้ปืนเริ่มต้นเราไปเป็นปืนพกแบบนี้นะครับ เป็นปืนพกแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วปืนพกเนี่ยก็ก่อนที่จะไปยิงไปยิง mutant หรือว่ายิงซอมบี้เนี่ยให้เราทำการซื้อกระสุนไปก่อนนะครับ กระสุนที่ปืนพกใช้คือคือ small round ตรงนี้นะครับ ซื้อไปสักห้าสิบก็ได้ร้อยก็ได้ถูกดีอ่ะเจ็ดสิบกว่าอ่ะซื้อไปครับผม เมื่อซื้อเสร็จนะครับผมเราทำการเดินทางนะครับผม เดินทางไปยังนอกตัวเมืองที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะมาเกิดตรงรัสทาวตรงนี้นะครับผมเราเดินทางไปยัง นอกเมืองหรือว่าจะขับรถก็ได้หรือว่าจะเดินไปก็ได้นะครับแนะนำให้เดินแล้วกันนะครับผมไม่ต้องขับรถหรอกมันใกล้เองนะครับ อ่าซึ่งนอกเมืองตรงนี้นะครับผมจะมีพวกซอมบี้ที่มันเป็น mutant กลายพันธุ์ต่างๆ เนี่ย ให้เรายิงอยู่เพื่อหาเงินหากระสุนแล้วก็หาของต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอหาพวก mutant ก่อนแล้วกันนะไม่รู้หาไปไหน อันนี้เจอละนะครับ คือให้เรานำปืนนะครับผมปืนที่ดารี่ให้เนี่ยไปยิงพวก mutant ต่างๆนะครับ mutant ก็จะแบ่งเป็นหลายๆชนิดนะครับเช่น mutant ปกติ mutant soldier ที่มีปืน mutant ที่มีระเบิดได้เช่นอย่างเงี้ยคือ mutant toxic mutant คือมันจะสามารถระเบิดได้หลังจากมันตายนะครับ มาเรายิง mutant ปกติก่อนนะครับ ซึ่ง mutant ก็จะมีเลเวลที่แตกต่างกันไปนะครับผมยิ่งเลเวลเยอะก็คือยิ่งอึดแล้วก็ยิ่งแรงนั่นเองนะครับ อ่าเรายิงไปครับผม ก็ mutant ก็จะ drop เงินพวกนี้ก็เก็บมาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรายิงเดี๋ยวเรายิง mutant toxic ให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ายิงเนี่ยมาครับผม คือเวลสองมันก็ไม่ได้เก่งมากนะฮะอ่ายิงไปครับ นี่ครับผมคือเวลามันตายมันจะระเบิดอย่างนี้ครับคืออย่าเข้าไปใกล้ตอนที่มันระเบิดไม่งั้นตายแน่นอนนะครับ อ่าไปเก็บกระสุนเก็บเงินมานะครับ โอเคเลยอีกสามตัวนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยมีปืนปืนอื่นละมันแรงกว่าเพราะงั้นจะใช้ปืนพวกนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ โอเคเหลือประมาณสองตัวนะครับก็ เอ่อหาของหาปืนไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเห็นจากไกลๆเมื่อกี้ ยิงครับนี่คือเลเวลสามจะสังเกตได้ว่ามันจะอึดขึ้นพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยยิงแต่หัวก็เลือดไม่ค่อยลดอันนี้ยิงไม่โดน <laughs> อันนี้ยิงไม่โดนโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ครับผมอ่ายิงไหมครับ อ่ะยิงไหมครับผม ก็คือเลเวลสามจะอึดขึ้นนั่นเองนะครับอ๋อทำไมเก็บเงินไม่ได้เนี่ย โอเคช่างมันแล้วกันนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งครับผมอีกใครอีกตัวหนึ่ง ยิงนี้แล้วกันนะครับผม toxic กับฉันเวลหนึ่งเวลหนึ่งยิงง่ายดี ง่ายไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับผมเมื่อ quest เสร็จนะครับผมให้เราทำการเดินกลับไปเพื่อคุยกับดาลี่อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับผมเราเดินมาคุยกับดาลี่ตรงนี้นะครับผมเมื่อคุยเสร็จนะครับคือดาลี่นะครับผมจะให้เรานะครับผม ไปส่ง quest อีกทีตรง quest ตรง job board ตรงนี้ก็เพื่อการเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมประมาณนี้สำหรับ quest Mutant Combat นะครับแล้วก็ quest ต่อไปจะเป็น quest Mining นะครับหรือว่า quest ทำเหมืองนั่นเองนะครับคือเราก็มาตรง job board ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็กดตรง Mining แล้วก็ Start Job ไปนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเริ่มเสร็จนะครับ gaz0k เขามีคนอะไรจะคุยกับผมเหรอ ไม่รู้สิ โอเคครับ มาแล้วก็เอ่อ quest mining นะครับผมเมื่อเรารับเสร็จนะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปคุยกับคนที่ชื่อว่านี่นะครับผม Watcher ตรงนี้นะครับที่ผมพูดไปข้างต้นเมื่อกี้นะเมื่อคุยเสร็จนะครับผม Watcher เนี่ยเขาจะให้ เขาจะให้เราเนี่ย ให้ pickaxe เรามาหนึ่งอันเพื่อจะไปขุดแร่นะครับก็เมื่อรับ quest เสร็จนะครับผมจะขวาบนเขียนว่า mine ห้า gem in the เอ่อ Watcher Land นะครับผมก็ไปตรง Leviathan Mine ได้เลยนะครับ ซึ่งหลักๆของ Outsider คือวิธีหาเงินก็คือขุดแร่แล้วก็ยิง mutant นี่แหละครับ ในเริ่มต้นตอนนี้นะ แนะนำว่าแนะนำว่าทำ Mutant Combat ก่อนเราจะได้มีปืนใช้นั่นเองนะครับผมไม่งั้นเราต้องไปต่อยซอมบี้นะ โอเคมาเราก็ยิงไอ้พวกซอมบี้ mutant พวกนี้ไปนะครับเวลสองเลย คือนี่ยิงเพื่อที่แบบให้มันให้เราเนี่ยขุดแร่ง่ายๆนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะมากวนเรานะครับ นะ เวลสาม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  ยิงหัวมันจะแรงขึ้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ยิงหัวดีกว่านะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็เมื่อเรานะครับผมเมื่อเราทำการเอ่อซื้อ pickaxe มาแล้วครับผมให้เราทำการถือ pickaxe นะผมลืมซื้อว่ะช่างมันแล้วกันนะครับ ให้เราทำการถือ pickaxe นะครับผมแล้วก็ทำการกด E ค้างเพื่อเป็นการขุดแร่นะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราขุดแร่เสร็จนะครับผมแร่ขุดในครบห้าก้อนนะครับ แล้วก็นำแร่นะครับนำแร่มาขายนะครับผมที่ Virtual ที่เดิมเลยนะครับโอเคในเมื่อเราได้ gem มาแล้วนะครับผมให้นำ gem นะครับผมมาขายตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าร้านไปขวาล่างจะมีเขียนว่า sell นะครับผมกด sell ไปแล้วก็คลิกที่คลิกที่ gem แต่ว่านี้สมมตินี่คือ gem นะกดคลิกที่ gem แล้วก็กด sell ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมขายไปห้าก้อนนะครับ แล้วก็ไปคุย quest job เออหรือว่าไปคุย job board นะครับผมอีกครั้งหนึ่งที่ town hall ตรงนี้เพื่อเป็นการอันเสร็จสิ้น quest ทั้งสองอันเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้กันสำหรับเกมนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้มันยังเป็นอัลฟาอยู่ไม่มีอะไรทำมากๆ เพราะว่ามันว่างมากๆคือแบบ outsider ก็แค่ขุดแร่แล้วก็ยิงยิง mutant นะครับผมส่วนคนที่เป็น fear คือเอ่อคนที่เป็น fear คือปกป้องคนที่มาปล้นแบงค์อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรวจสอบคนเข้าเมืองต่างๆนะครับ จริงๆ คือไปเล่น criminal ก็สนุกดีนะได้ปล้นได้ปล้นแบงค์ได้ปล้นทำอะไรอย่างนี้ก็เยอะมากๆนะครับผมก็ไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันถ้ามีนะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมต้องขออภัยที่ผมพูดเร็วไปหรือว่าพูดดีๆขัดๆนะครับผมขออภัยจริงๆนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support gaz ศูนย์ เค ด้วยจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะฮะไว้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย